สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าของวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ห่างหาย จากการรีวิว พริกไทยซีลอนไป นานนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตพริกไทยซีลอนที่ฝากไว้กับ ต้นมะพร้าวค่ะ พริก เป็นตระกูลพืชที่เป็นเถาอะค่ะ เขาก็จะอยู่ได้ทั้งนั้นกับต้นไม้ เพราะเขาต้องการแดดแค่ 50% เมื่อ 2 ปีก่อนได้ปลูกต้นพริกฝากไว้กับ ต้นมะพร้าวต้นนี้ นะคะ ต้นมะพร้าวต้นนี้สูงมาก แต่ว่าพริกไทยเราก็ สามารถเป็นเสาได้ค่ะ วันนี้ พริกไทยซีลอนของพี่ เริ่มจะแก่แล้วค่ะ สุกละ ดกมาก นี่ฝากไว้กับต้นมะพร้าว 2 ปีนะคะพริกไทยซีลอน 2 ปี ฝากไว้กับต้นมะพร้าว ดกมากมายเลยค่ะ หลังจากนี้ไปพี่ก็จะ เตรียมเพาะชำ อีกแล้วนะคะ เพื่อที่จะ ให้ได้ปลูกกัน เพราะว่ามีออเดอร์มาเยอะมากเลย จะได้เพาะ ปลูกกันในปีหน้า พฤษภา ปีหน้าค่ะ ก็จะได้มีต้นพันธุ์ขายนะคะ ใครที่อยากได้พริกไทยซีลอนไปปลูกไว้ ฝากต้นไม้ข้างๆบ้าน ก็จองกันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพฤษภาปีหน้า พี่จะมีต้นพันธุ์ขายค่ะ นี่ให้รีวิวก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ฝักโตโตเอาไว้แกง ที่เหลือเราก็เก็บไว้ใช้เวลามันไม่มีลูก เวลามันแก่จัดๆเราก็เก็บไว้ใช้ เป็นพริกไทยดำ ไว้ทำกับข้าวนะคะ นี่ ดกมากเลยค่ะ ต้นมะพร้าวต้นเดียว แต่ว่าพริกไทยพี่ก็ขึ้นขึ้นขึ้นไป ดกมากเลยค่ะ นี่เริ่มสุกแล้ว แบบนี้ต้องเก็บได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ เก็บไว้ตากแห้งนะคะ เราไว้ใช้เวลาเราไม่มีพริกไทย ส่วนนี้ก็ฝักอ่อน นี่ผัดเผ็ดเนี่ยอร่อยที่สุดเลย เนี่ยค่ะ มีต้นเดียวนะคะ ต้นมะพร้าว ส่วน ต้นอื่นๆก็มีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะไปดูกัน จะพาไปดูกัน ต้นอะไรก็ได้ค่ะ ต้นหมาก ต้นมะพร้าว ต้นขนุน ฝากเขาไว้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ต้นมะพร้าวนี้ปลูกปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ปีหน้าก็จะเริ่มทยอยออกลูกอะค่ะ ไม่ต้องกลัวการเก็บนะคะ ถ้าเก็บไม่ได้ลูกมันก็จะร่วงมา หรือว่าเราจะใช้มีดเกี่ยวเกี่ยวเอาอะค่ะ ตอนที่เราเก็บตอนแก่อะค่ะ ใช้มีด ใบเล็กๆ แล้วก็ ไล่มาทีละ ลูกมันก็จะ หล่นบ้าง ที่มันสุกเต็มที่มันก็จะร่วงลงมาเองอะค่ะ เราก็เก็บตากแห้งไว้ ส่วนนี้ก็เหมือนกัน ฝากไว้กับต้นมะพร้าว อันนี้เป็นละ อันนี้เป็นแล้วเหมือนกัน ปลูกปีที่แล้ว นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ จะเป็นต้นขนุนค่ะ ปลูกไว้ 2-3 ปีแล้วเหมือนกัน ดกมากเหมือนกัน นี่เวลาผัดเผ็ดนี่จะเก็บประจำเลย ต้นเนี้ย แล้วลูกมันก็ข้างล่างมันจะไม่น้อย โอเค เช้าวันนี้ก็ขอจบคลิปพริกไทยซีลอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วถ้าใครอยากได้ต้นพันธุ์ สั่งจองมาได้ค่ะ ปีหน้าเราจะได้ปลูกกันนะคะ เก็บปลูกไว้ข้างครัวไว้เวลาเราทำกับข้าวแล้วเราค่อยมาเก็บกันนะคะ ฝากต้นไม้ไว้ก็ได้ค่ะ นี่ไม่มีค้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เราฝากไว้กับต้นไม้ได้เลยค่ะ โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ